ดูครับนี่สวยแล้วครับนี่เริ่มสวยแล้ว
เป็น
อันนี้ปลอกห้านะครับถ้าอยากให้เนียนต้องกดด้วยนะครับ
จ้ะถ้า
โอ้
แบบมันจะได้ ไม่ขูดมือ
ไม่แทงมือเราเวลาเราใส่
ไม่ทิ่ม ไม่ทิ่มมือทีนี้เราก็ฝังข้างล่างแล้ว
เอาแต่มือถูกพอเนาะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะผม
เอาแต่มือพอเนาะ ไม่ต้องอนาคตเนาะ
ครับเลย นี่ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมการถักแหวนหางช้างนะครับผม อันนี้เป็นหางช้างแท้ๆนะครับเนี่ย แท้100%เลยนะครับ สวยมากเลย ต้องแช่น้ำให้อ่อนก่อนนะครับถึงถัก อันนี้ช่างเขาจะถักเขาเรียกว่าอะไรนะครับปลอกห้าใช่ไหมครับ ปลอกห้านะครับผม คือต้องขออนุญาตทำคอนเทนต์อื่นๆบ้างนะครับผมอยากให้มันหลากหลายนะครับ ช่องของเรา เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับพาทุกท่านมาชมนะผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของคนอยู่หมู่บ้านช้างนะครับ เป็นการ คือก็เรียกว่าอะไรทำเพื่อ จำหน่ายนะครับ สร้างอาชีพนะครับผม
ของฝากของฝาก
เป็นของฝากจากหมู่บ้านช้างนะครับ คือจะเป็นแบบนี้นะผมถ้าเขาแบบ ถักจากนี้เสร็จนะครับ คือยังไม่ใส่หัวแหวนนะครับเนี่ย นะครับ นี่ช่างเขาก็ทำอยู่หลายอย่างนะครับผม เหมือนอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ขอแนะนำก็คืองานแกะสลักนะครับเนี่ย จากฟันช้างนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรสาลิกาหรือเปล่าครับสาลิกาคู่ สาลิกาคู่นะผม
ดูไปพร้อมๆกัน
เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับผม คืออันนี้คือการเข้ารูปใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับลูก เขาส่ง
ดูครับนี่สวยแล้วครับนี่เริ่มสวยแล้ว
เป็น
อันนี้ปลอก5นะครับเนี่ย
ปห้า
ถ้าอย่างที่ช่างใส่เขาเรียกปลอกอะไรครับเนี่ย
นี่ปเก้า
ปลอก9นะครับ เหมือนช่างเขาใส่นะครับผม
นี่ต้องพึ่งเด็กเนาะพึ่งเด็กให้แห้ง
ต้องตากแดดก่อนนะครับผม
ตากได้ให้แห้ง ตากแห้ง จะได้ทรงใช่ไหม เราจะเป็นทรง จะได้ทรงประมาณนี้
คือหัวเนี่ยเวลาเขาถักเขาจะถักหัวแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวดูก่อน นี่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ย จะประมาณนี้นะครับแต่อันนี้มันเป็นเหมือนงานแก้นะครับผมเนี่ยงานแก้
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ช่างเขาถักหัวให้ดูนะครับ
เป็นเล็กนะ
ดูตอนต่อไปนะครับคืออันนี้ต่อไปถักหัวใช่ไหมครับหัวแหวน
เอาไปจากหัว
ถักหัวแหวนนะครับผมเดี๋ยวดู คุณแม่ช่างเขาจะทำให้ดูนะครับผม
หัน หน้าออกแดดนะครับให้มองเห็นชัด เพราะว่าช่างพวกนี้เขาจะเก็บตัวเขาไม่ค่อยเคยเห็นเขาชอบอยู่มุมมืด
<laughs> ครับผมเดี๋ยวดูนะครับผม
นั่นหนู นู่นน่ะ
อ๋ออันนี้ต้อง
นู่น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 
กรีดก่อนใช่ไหมขูดก่อน
นะขูดก่อนให้มันเรียบ
ขูดให้บางก่อนนะครับผม
ให้มันเรียบ
ให้มันเรียบเลย
หันหน้าออกแดดนะ
เดี๋ยวก่อน
นี่นะคนน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่ได้เอาคน
ก็นั่นแหละให้มันมองเห็นชัดไง โชว์หน่อย ครับป้า โอเค ไม่ยังว่ะ
อยากให้ดูหลายๆขั้นตอนนะผมเราจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ
จะได้
ต่อครับ
หลังจากนี้ที่เสร็จแล้วอ่ะดูไปเรื่อยๆก็ได้อ่ะ
คือ จะแต่งนะครับผมก็คือเอามีดตัดเล็บมาตัด ส่วนเศษๆแบบนี้ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับผมคือบางเจ้าเขาจะเอาไปทำมวลสารวัตถุมงคลนะครับเช่นตะกรุดอะไรประมาณนี้นะครับผม
ใช่นั้น
เริ่มนะคะ
เริ่มเลยนะครับก็คือขูดให้บางให้บางอีก
เส้นมันใหญ่
นึกว่าแต่ตอนแรกผมเข้าใจว่าเข้ามาแล้วถักได้เลยนะคือต้องเอามาขูดให้บางก่อน
ใช่ใช่ต้อง
อ๋อ
ให้บางก่อน
คือนี่ครับผมแบบที่มันเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม
ต้องขูดให้มันต้องมันเรียบร้อยก่อน
เนี่ย
เส้นมันไม่เท่ากันมันก็
แต่ว่ามันมีหลายแบบนะครับมันไม่ใช่มีแบบนี้แบบเดียวนะครับผม
สวัสดีครับบ้า มีที่ข้างหน้าเนี่ย จะไปทางไหนต่อมันทางนี้นี่มันทางนี้ก็ได้
โยมคนเดิมเข้ามา
ฮะ
คนเดิมคนผัดกันมา
เน็ตอ่ะเอ็นอยู่ซ่านี่เจ้า
จะฝากของแล้วเดี๋ยวก็โอนเงินมาให้เดี๋ยวเอาหมายเลขบัญชีให้เขาด้วย
นี่ครับ
ฮะ
ดูอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผม
ไปไหนก็ออกมาจากบ้านหนองคูนะ
เนี่ยทันทีลูกหน้า
อันนี้ต้องใส่กาวไว้นะ
ต้องใส่เหมือนกันจ้ะ ต้อง
ไปไหนไม่ได้แล้ว
ถักวงต้องใส่กาวก่อนมันถึงจะ
ไปไหน
ถักง่าย
คือให้มันเหนียวให้มันติดไปเลย
เนี่ยเรื่องเขาไปเรื่องสิเอ๊ะก็ไม่เชื่อยุ่งกันหรอ
ดูนะครับดูใกล้ๆนะครับผมให้เห็นใกล้ๆเลย กีถักแหวนอาจจะห่างนะครับ
โอ้ ดูแบบดูใส่ ไอ้ แบบว่ะ นะ อ่ะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือถักกันสดๆนะครับผม
ไปฝากโยมเขามาฝากเขามาพอดีก็เอาพระมาถวาย
ก็มีหลายแบบนะครับมีแบบ อะไรนะแบบว่าเป็น ปลอกก้าวนะครับผมอีกแบบหนึ่ง ที่หนาๆนะก่อนหน้านี้ให้ดูไปแล้ว
เอ๊ะ เนาะ
ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม
เอามาดูด้วยเนี่ยเขามือขนาดเนี้ยสั่งให้เขาด้วยเนี่ยมือเขาขนาดเนี้ย เอาขนาดไหน
เดี๋ยว ดูแม่ก่อน ในมันเจดูที่ไปอะไรที่เล็กเลย
ไม่ได้ไปไหนบอกอยู่วัด
ไม่รู้แล้วมาจากอุบลอุบลก็เยอะด้วยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนี่ย มีบ้านนี้เห็นไหมได้ยินไหมบ้านศาลา
ดูกันยาวๆเลยครับ <laughs> อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่อยากให้เห็นดูถึง
สองสาม คนแล้วนะบ้านศาลาเราเนี่ยบ้าน
โอ้ยถ้ามันเป็นตั้งแต่นู่นไปแล้วเขาตรวจมาแล้ว
ภูมิปัญญานะครับ เป็นการ ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพนะครับผม
ก็มันเป็นแล้วไงเนี่ยเป็นทั้ง ครอบครัวแล้วนี่ เราส่งโรงพยาบาลหมดแล้ว บ้านศาลาเราเลยคูณเราเนี่ย สามคนแล้วเนี่ย
เห็นแล้วเห็นในข่าวอยู่
นั่นแหละ วันนั้นก็คนบ้านศาลามานี่เหมือนกัน แต่เราไม่ให้อยู่ใกล้ดอกไร่อยู่ใกล้ๆ
คือถ้า ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้นะครับถ้าท่านไหนอยาก
มาด้วย
จะได้นะครับผมอยากจะได้เนาะ
เอา
แหวนหางช้างนะครับผม
สอนวิธีการเพราะว่าทำงานมาหลายปีแล้ว
ก็สามารถ คอมเมนต์หรือทักมา
คนเขาลงเฟซลงยูทูบเอาลงอะไรกันหมดเราไม่เคยเลยเรามีรถตัวตลอด
ทางไลน์ได้นะครับผม ทางไลน์ได้ คือ ก็เป็น ญาติๆนะครับผม ก็สามารถ ติดต่อได้นะครับผม คือท่านได้ของแท้แน่นอนนะครับ
มันต้องใช้มันต้องใช้เชือกไอ้นั่นเลยเชือก
เป็นของฝากของที่ระลึกนะผม
วัดรอบมือเลย แต่วัดรอบมือว่ามันได้กี่เส้น
นี่ถามแม่ช่างครับคือ
แล้วก็
เขามีความเชื่อครับเกี่ยวกับแหวนหางช้างเขา
ไปดูว่ากี่เส้นเดี๋ยว
ก็
กันอะไรได้บ้างครับ
ปัดรังควานกันของไม่ดีแล้วแต่
ครับสวัสดีครับ
เพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะผม
จ้ะ อ่ะลูกมอมจะสั่งทุกเซน เอ๊ะเขาหับแล้วนะ
นิมนต์นี่ก็ได้
คือทาง เขตบ้านเราเขามีความเชื่อนะว่าช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่นะผมก็คือมีอำนาจมหา บารมีนะครับ
จ้ะ
โอ้ยเอาโคเรกูบี้สุดแล้ว
และช้างก็เป็นเหมือนแบบว่า
ปัดรังควาน
เหมือนมีเสน่ห์ด้วย
กันของกันคาถาได้แล้วแต่ความเชื่อเป็นความเชื่อของคนโบราณนะจ๊ะ
คืออันนี้เราไม่บังคับใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะแต่ว่า
จ้ะ
คนที่นี่เขามีความเชื่อนะผม
เป็นความเชื่อช้างเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์โต
คูบ้านคูเมืองเรานะ
จ้ะ
ถ้ามองเป็นมหาเสน่ห์ก็ได้นะเพราะว่าที่เห็นคือช้างไปไหนเนี่ยส่วนใหญ่คนเขาจะ
มีแต่คนก็นับถือจ้ะ
เอ็นดูนะครับ คนเขาเอ็นดูด้วยนะ
ไม่มีคนเขาไล่เนาะ
ก็เหมือนบางคนเจอเงี้ยก็เอาผลไม้เอาอะไรให้ไหมเอาอะไรมาให้กินนะครับก็คือแบบเดินอยู่ข้างทางไหมถ้าเจอนะผม มีคนเขาเอ็นดูนะครับ จะมองเป็นแบบนั้นก็ได้นะ
อันนี้จะเป็นเสร็จแล้วนะอันนี้จะฝังแล้ว
อันนี้ต้องลงกาวได้ไหม
จ้ะนี่จะฝังหางก่อน
อ๋อพังหางก่อน
ฝังตอนจบ ฝังแล้วมิดเลยทีนี้
ลงกาวไปก็คือสามารถใช้ได้เลยนะครับ
จ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเราอยากให้ มือ
ถ้าอยากให้เนียนต้องกดด้วยนะครับ
จ้ะถ้า
อ๋อ
แบบมันจะได้ไม่ขูดมือ
ไม่แทงมือเราเวลาเราใส่อ๋อ่
ไม่ทิ มมือทีนี้เราก็ฝังข้างล่างแล้ว ฝังตรงสุดเลย
พี่โนโยเอาปากกามาจดที่นี่หน่อยนะ จดที่โยหน่อยเด้อ
นี่ครับผมขอดูชัดๆนะครับผม
จ้ะ
นี่นะครับเป็น เห็นหรือเปล่า นี่นะผมเป็นแหวนหางช้างนะครับนี่ เดี๋ยวก็ต้องเก็บรายละเอียดที่เป็นฝอยๆนี่ครับผมต้องเก็บรายละเอียดนะครับก็คือเอามีดตัดเล็บมาตัดแล้วก็
อ๋อ
ใส่กาวนะผมลงกาว นี่มีหลายแบบ เดี๋ยวลองใส่ดูนะแป๊บนึงเดี๋ยวใส่นี่นะผม
ไม่ลนก็ได้ ลนก็ได้จ้ะเอาไฟลนก็ได้
เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับที่ถักเสร็จเมื่อกี้ครับผมแต่อันนี้
เอาไฟลนก็ได้
จะแน่นหน่อยถ้าเป็นนิ้วของผู้หญิงก็คงจะพอดีนะครับ
เวลาตอนมันยังไม่แห้งมันไม่เป็นไรใช่ไหม
แต่สวยนะผม เดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ
ตอนมันเป็นน้ำนี่มันมองไม่รู้พอไปใส่ปุ๊บพอมันจะแห้งปุ๊บ
โอ้ เดี๋ยวขอแนะนำอีกหางหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าหางดอกนะครับผม คือ ถ้าเรียกแบบบ้านบ้านบ้านก็คือเหมือนหางงอกใช่ไหมครับเหมือนผมงอกอะไรประมาณนี้นะผม แต่เขาเรียกหางดอกนะครับเนี่ย ทีนี้ก็ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ว่าหายากนะครับผม ดูครับ ของแท้แน่นอนครับสวยด้วยครับนี่หาง มันต้องแช่น้ำก่อนนะครับคือให้มันนิ่มก่อนนะครับถึงจะถักง่ายนะครับผม
อ่ะลองใส่ดูก่อน
ช่างเขาก็ แกะด้วยนะครับผมแกะพวกกระดูกพวกอะไรนี่ครับผมแต่ว่าไม่ได้แกะงานะครับก็คือ แกะเฉพาะเนี่ยอย่างนี้เป็นฟันนะครับเป็นสาลิกาคู่นะครับเนี่ย นี่ทำจากฟัน เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายตอนที่เขาแกะ
จ้ะ
แกะให้ดูนะครับผมวันนี้เราเอาแค่ความรู้คร่าวๆกันไปก่อนนะครับก็คือ เนี่ยครับหางช้างนะครับผมนี่ อย่างนี้นะครับนี่ มันเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเนี่ย
อันนี้หยดกาวหมดแล้ว
หยดกาวเหลือเก็บรายละเอียดมาเนี่ย
ไม่ต้องหยดก็ได้แต่ เก็บได้แต่ให้ความชัวร์ก่อนต้องหยดกาวจ้ะ
อ๋อ ครับคือจะได้อยู่นะครับผม
จะได้อยู่นานๆ
ครับยังไงก็ ขอบคุณคุณแม่ช่างนะครับวันนี้ที่ ได้ รีวิวนะครับการถักหัวแหวนให้ดูนะครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาต ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าอยากได้ก็ ลองทักมาคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ
จะลกปล่อยแล้วก็ทำงานเนาะ
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ